สวัสดีค่ะเข้าครัวกับครัวคุณวีนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะ สูตรบ้านๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยนะคะหั่นพริกหวานก่อนนะคะ หรือว่าพริกยักษ์นะคะ ค่ะจริงๆแล้วพริกหวานนะคะ เราจะใช้ทั้งหมด สองถึงสาม สีนะคะ แต่ว่าเราไปหาได้แค่สีเดียวนะคะ ค่ะพริกหวานนะคะ เราก็จะนำมาหั่นเป็นเต๋านะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็พักไว้ก่อนเลย ตามด้วยหอมใหญ่นะคะ หอมใหญ่นะคะ เราก็จะหั่นเป็นเต๋าเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนเลยนะคะ ตามด้วยต้นหอมนะคะ ค่ะต้นหอมนะคะ เราก็จะหั่นเป็นท่อนๆนะคะ ด้วยพริกทอดนะคะ เราจะใช้ทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนไก่นะคะ เราก็จะใช้ในส่วนของอกไก่นะคะ ค่ะหั่นขนาดตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ค่ะไม่บางแล้วก็ไม่หนาจนเกินไปนะคะ จะใช้แป้งทอดกรอบนะคะ ผงปรุงรสนะคะหนึ่งช้อนชานะคะ จะเติมน้ำนะคะ ลงไปเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเติมเยอะนะคะ แค่พอดูว่าแป้งเกาะตัวชิ้นไก่นะคะ ค่ะแบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไก่ไปทอดก่อนนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ ค่ะกระทะร้อนแล้วนะคะ เราก็นำไก่นะคะลงทอดได้เลยนะคะ ทอดไก่จนสุกเหลืองนะคะ ค่ะไก่สุกแล้วนะคะ แล้วก็ได้สีตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ ค่ะตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ ค่ะกระทะร้อนแล้วนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไปนะคะ ผัดให้กระเทียมส่งกลิ่นหอมดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไก่นะคะ ใส่ลงไปเลยกับพริกหวานนะคะ ลงไปผัดพร้อมกันเลยนะคะ เราจะทำไก่ผัดเม็ดมะม่วงสูตรบ้านๆทำง่ายนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ ค่ะบางสูตรเขาก็จะใส่เหล้าจีนด้วยนะคะ แต่ว่าของเรานะคะจะไม่ใส่นะคะ หอมหัวใหญ่กับพริกเริ่มสุกแล้วนะคะ เราจะใส่ไก่ลงไปนะคะ ค่ะตามด้วยพริกแห้งทอดนะคะ แห้งเกินไปนะคะ ก็สามารถเติมน้ำสะอาดได้เล็กน้อยนะคะ ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะนะคะซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะซอสปรุงรสฝาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาค่ะน้ำตาลทราย สองช้อนชาค่ะ เมื่อผัดเข้ากันดีแล้วนะคะทุกอย่างสุกแล้วนะคะเราก็จะใส่ ต้นหอมลงไปนะคะค่ะแล้วก็ตามด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ค่ะผัดให้เข้ากันเลยทีเนี้ย สีสันน่าทานมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ โอเคค่ะเสร็จแล้วนะคะไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ของเรานะคะวิธีการทำนะคะไม่ยากเลยนะคะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงแบบสูตรบ้านๆเลยนะคะเพื่อนๆสามารถทำตามได้ง่ายด้วยนะคะ โอเคค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ